โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้ยอดอ่อนๆของมันแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปล่อตุ่นครับผม โอ้คุณผู้ชมครับ ผมเห็น โอ้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสอนคนดีครับผม วันนี้จะพามาใส่ตุ่นนะครับ ด้วยกับดักเจ้านี้ครับ ตอนนี้เราเจออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อันนี้โอ้โห ทำขุยออกมาเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะขุดแล้วเราจะใส่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดู เดี๋ยวเราจะขุดรูก่อนนะครับ เราใช้มีดขุด เอ้ย มีขุยเยอะมาก หาก่อนจะเอาอันไหน ผมจะเอาลองขุดรูไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขุดให้ได้ให้เจอรูมันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ อันถูกวะ ตรงนี้เราไม่เจอรูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหารูอื่นนะครับ โอ้ย ถ้ามันอยู่ติดกันแบบนี้มันขุดหารูยากครับผม ขุดหารู รูยากครับผม มันอยู่ติดกันเกินครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเริ่มเจอรูแล้วนะครับ โอเค เจอแล้วนะครับ มามือกล้องมาถ่ายรูให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับผม รูมันจะลึกเข้าไปข้างในนะครับ มีอยู่สามแยกนะครับ ครับผม โอเค ขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวจะแต่งพื้นที่นะครับ จะแต่งที่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาเหยื่อเอามาใส่เพื่อล่อมันก่อนนะครับ เหยื่ออยู่ตรงนู้นนะครับ โอเค ท่านผู้ชมครับ เราจะเอาไอ้ตัวนี้ล่อนะครับ เนี่ยครับ ต้นอันนี้นะครับ ต้นกงนะครับ แต่เราจะต้องหายอดอ่อนๆของมันนะ ก็คือหาหน่อของมันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้ยอดอ่อนๆของมันแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปล่อตุ่นครับผม ใบกล้วยเราจะเอาปิดรูมันนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เสียบนะ เราจะเอามีด แต่งมันให้มันสั้นๆครับอันนี้มันยาวเกินนะผม นี่เป็นมีดอมตะครับมีดสนิมหมดเลยครับ เอามาไว้ขุดดินครับผม เอามาไว้ขุดดินใส่ตุ่นโดยเฉพาะครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ มากับน้องแรมโบ้นะครับอันนี้ให้น้องแรมโบ้ช่วยถ่ายวิดีโอให้ แป๊บหนึ่งนะมัน ไม่ค่อยดีครับผม เราจะต้องปิดรูให้แน่นนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกครับ ถ้าเราปิดไม่แน่นอากาศมันก็จะเข้าครับผม โอเคครับทีนี้ครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใส่ไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราใส่กับดักของเราเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ ไอตอนเช้านะครับ เราจะมาดูด้วยกัน เราจะมาลุ้นด้วยกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับกับดักของเรา ส่วนไอ เหลืออีก4อันนี้คือไม่ทันใส่ครับตอนนี้เวลามันค่ำมากแล้วครับ ผมจะพาน้องมือกล้องของผมไปกินข้าวนะครับ เพราะตอนนี้มันค่ำแล้วครับพรุ่งนี้เจอกันครับผม รอลุ้นด้วยกันครับผม เจอกันครับ โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาดูกับดักของเราที่เราใส่นะครับ มานี่เลยครับ วันนี้ตอนเช้านะครับผม มาเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผม มาใกล้ๆเลยครับถ่ายมือกล้องมาใกล้ๆเลยครับผม โอ้คุณผู้ชมครับ ผมเห็น โอ้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห ได้หนูครับผมไม่ใช่ตุน นี่ครับผมคุณผู้ชมครับ ได้หนูนะครับ ผมนึกว่ารูตุนน่าจะเป็นรูหนูครับผม สุดยอดครับผมวันนี้โอ้โห สูตรนี้ยังได้หนูอีกครับผม โอเคครับผมโอ้โห เดี๋ยวไม่เป็นไร ได้หนูก็กินหนูครับผม โอเค เอ้ยวันนี้ก็ได้หนูไปแล้ว1ตัวนะครับผมเดี๋ยว ผมว่ามันน่าจะเหลือครับถ้ามันเป็นหนูมันน่าจะเหลือครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนู้นอีกหนึ่งอันนะเมื่อกี้ผมเจอครับผมนะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้เดี๋ยวตอนเย็นจะมาดูครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวก่อน นี่ครับผมถ้าเป็นเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้อีกหนึ่งอันครับผมใส่อีกหนึ่งรอบครับผมดูว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผม เดี๋ยวขอขุดรูก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมขุดรูใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้เอามีดมา เด็กๆ มีมีดไหม ไม่มีใครเอามา โอเค เดี๋ยวขอ เฮ้ย มีดก็ไม่ได้เอามา ขยายรู Stop ก่อน หยุดนะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเจอรูแล้ว เราจะใส่อีกรอบนะ ถ้ามันเป็นหนูมันน่าจะอยู่หลายตัวครับผม ถ้ามันเป็นตุ่นมันก็จะออกมาครับ เราจะต้องปิดรูให้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณสักช่วงเที่ยงหลังเลิกโบสถ์ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีครับผม โอเคครับผม ปิดเลยโบ